สบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะมื่อวานี้กับกับเจ้าเองเนาะโค้ดกงใจเนาะซึ่งเป็นโค้ดที่สอนการตลาดออนไลน์ mm hmm. เหตุการตลาดออนไลน์อยู่กับบริษัทเรเอบอร์ดิเคทนอกจากนั้นครับรเจ้าเองก็ได้รับหน้าทีเอานาะเป็นผู้บริหารเนานะอยู่ศูตรเรเบอร์ดิเคซึ่งดูแลเกี่ยวกับการ mm hmm. เรียนการสอนเนาะของการขายออนไลน์นั่นเองเนาะซะึ่งดังทุกมื้อนี้เอิ้นว่าเป็นยุคโควิดหลายๆคนกนะ็เอิ้นว่าหันมาเฮ็ด การตลาดออนไลน์หรือว่ามาขายออนไลน์เนาะเป็นจํานวนหลายเลยฉะนั้นมื้อนี้ในหลายคนที่เป็นพ่อค้าไม่ค้าออนไลน์มือใหม่ที่ยังบ่ฮูจักไอกฎระเบียบสุมโซนมาตรฐานซุมโซนของ Facebook บ่ฮูจักการเฮดเวียกของเ c e b o o k ว่าเฮดแนวใดเนดาเนะฉะนั้นมีโอกาสที่จะถือปิดการการมองเห็นได้สูงเลยเนาะสาหรับมื้อนี้นนน<อ>ข้าพเจ้าจะมาบอกว่าวิธีเฮด a c e b o o k แนวใดเนดา<อ>นะบ่ให้ถูกปิดการการมองเห็นเนาะฉะนั้นมื้อนี้ ก็จะมาให้สั้นๆเนาะสำหรับคนไหนที่ที่เห็นว่าเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วเนาะก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกดติดตามแล้วก็กดไลค์เห็นแน่เนาะกดไลค์เห็นแน่เนาะโอเคมาเบิ่งกันเลยอันนี้ก็เป็นข่าวประชาองเนาะซึ่งขึ้นสอนหัวข้อนี้เนาะยู่ที่บูริัทเลอร์บีเคเป็นวันที่29เนาะขึ้นสอนไปแล้วเนาะกับทีมงานของบริษัทเลอร์บีเคแล้วก็วันนี้ก็จะมาให้ทางเอินวาทาง มาปล่อยคลิปลงทีซองยูทูบเนาะวิธีแก้ปัญหา Facebook ที่ถือปิดการการมองเห็นให้หายขาดเนาะต้องเห็เนแนวใดเนาะวิธีแก้แก้ไขแนวใดมาเบิ่งกันต่อก็องเงินเบิร์เขาก็ต้องมาฮู้จักกับคนนี้เลยเนาะเรียนว่ามาร์คสักเบิร์กเนาะเป็นผู้บุกเบิร์กโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊กนี่เองเน,เนะาะแล้วก็เป็นซีอีโอเนาะใหญ่ของเกี่ยวกับบริษัทเฟซบุ๊กนี่เลยเนาะฉะนั้นเมื่อหู้จักกับเจ้าของเฟซบุ๊กนี่แล้วเนาะเอาก็มาหู้จักการเหวียกของเฟซบุ๊กนั่นเองเนาะอัลกอริทึมของเฟซบุ๊กนั่นเองมาร์คซัก,กเบิร์กก่อตั้งเฟซบุ๊กนี่ขึ้นมาเพื่อต้องการให้คนโพสหรือเพื่อต้องการหู้วักแต่ละคนเนาะมูเพื่อนแต่ละคนอยู่ไสเนาะ ชุดะส์หลักๆในการสร้างเกินมาใพิน,นิจเลยเพราะฉะนั้นว่าหลังจากนั้นมาก็หมุนมาเปลี่ยนในเรื่องการการตลาดทางด้านเฟซบุ๊กท่านน้อีกเนาะฉะนั้นมื้อน,นี้กัมฮู้จักกับเจ้าของเฟซบุ๊กแล้วกัมฮูจักการเฮเวียกของเฟซบุ๊กนำเนาะว่าเฟซบุ๊กหรืออัลกอริทึมของเฟซบุ๊กนั้นเป็นแนวใดเนาะเฟซบุ๊กต้องการที่จะเผยแพร่ในสิ่งที่คนอยากจะเห็นเนาะแล้วก็จะปิดกั้นสิ่งที่คนบ่อยากจะเห็นเนาะอันนี้เฮาต้องหูก่อนถ้ามื้อน,นี้ สิ่งที่เขานำเสนอออกไปทา้งหน้าไทาม์ไลน์ของเขาแล้วคนบบสนใจเลยคนบบมีส่วนร่วมกับโพสต์เขาเลยเนาะทุกๆโพสต์เลยฉะนั้นมันจะคำนวณ AI จะคำนวณเป็นการเท็ดบวียกของของแต่ละเฟซบุ๊กเนาะดังเช่นเมื่อเขาโพสต์ไป1ิปเทือมีคนโบสนใจบ่คนมีส่วนร่วมนำซิปหกเจ็ดเทืออย่างซี่แต่มีคนมีส่วนร่วมกับโพสนั้นมีตแต่หนึ่งเทือหรือสองเทือกใ่เนาะ AI จะจับเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนบบอ,อ,อยากจะเห็น เป็นสิ่งที่คนบ่อยากจะเห็นถ้า facebook ของเขามีตั้งแต่การโพสขายสินค้าอย่างเดียวเลยโพสเอาตัดรูปสินค้าหรือรูปสินค้าจากเจ้าของแบรนด์มาโพสลงเนาะแล้วก็คนบเบิ่งเนาะแล้วเฟซบุ๊กจะเบิ่งนเฟซบุ๊กนั่นเป็นเฟซบุ๊กขี้เหยื่อเป็นเฟซบุ๊กขี้เหยื่ออย่างเช่นหลายหลายคนที่ขายเฟซบุ๊กเนาะที่ขายสินค้าทางออนไลน์สลายมักจะ อยากจะขายเนาะอยากจะขายอยากจะขายอย่างเดียวเอาหูบสินค้ามาโพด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 ลงเลยแล้วมันก็ซื้อมันเงียบและสุดท้ายแล้วก็เซาขายแล้วก็ไปขายสินค้าตัวอื่นไปเรื่อยเลยเนาะไปเรื่อยจากที่ขายสินค้าอาหารเสริมกลับไปขายเครื่องส้ำอางออกจากเครื่ะซ้ำอางไปเครื่องทับไตกลัวเฮือนเครื่องทสบไตัวเฮือนไปขายปุ๋ยการเกษตรอย่างต่างๆไปเรื่อยสุดท้ายกระมูลเวียนกระโยนนั่นแหละเนาะบจบสิ้นเลยเนาะแล้วสุดท้ายแล้วก็บอกว่าตัวเองนี่เฮ็ดบ่ได้แล้วก็เซาเฮ็ดเนาะที่จริงนะ ทุกๆทุกๆธุรกิจเนาะทุกๆหน้าที่เวีย์งานการมีปัญหาอ่ปสรรคทุกๆอย่างแหละแต่เขาต้องฮู้จักแก้ปัญหาเนาะบริหาสิฤษีปัญหาอย่างเ่นเบอนี้เขาขายอาหารเสริมแล้วเขาเจอปัญหาอย่างเ่นมันเงียบอย่างต่างๆเขาต้องแก้ปัญหาเนาะเขาต้องคิดหาคอนเทนต์ออกมาเพื่อเห็นให้คนสนใจเพื่อเห็นให้คนทักถามเพห็นให้คนอยากจะฮู้เ่ห็นให้คนอยากจะซื้อเพห็นให้คนอยากจะกินเขาต้องมีคอนเทนต์ต้องพัฒนา เนาะต้องต้องแก้ปัญหาโดยตัวเองต้องเฮียนแก้ปัญหาโดยตัวเองเพราะมันจะเฮียนหนีปัญหาเนาะบางที่ห้เขาเปลี่ยนนิสัยและเป็นสันดานเนาะและ้วเจอปัญหาอย่างต่างๆเขาก็จะหนีปัญหาไปเรื่อยๆเนาะและการสร้าง Facebook เ,เขาเขาต้องสร้าง Facebook ของเขาให้เป็นเลก,กาเนาะเป็นแฮงดึงดูดลูกค้าเขามาหา Facebook เ,เขาเอิ้นว่าเป็นเมเนติกมาร์เก็ตติ้งเนาะต้องเป็นต้องพยายามสร้างที่ใหนคนอยากจะติดต,ตามเขา เพืในคนอยากให้คนหูจักเขาหลายขึ้นเนาะเพืในค้นอยากติดตามาหลายขึ้นเหมือนถ้าเขานำเสนออนไดออกไปปึ๊บคนจะมีส่วนร่วมกับโพ์ของเขาเนาะการโพสต์ที่ดีจะมีอยู่สองคนประโยชน์เนาะมาเบิงคุนประโยชน์ที่หนึ่งก็คือทางด้านอารมณ์ทางด้านอารมณ์ทางด้านอารมณ์มีอย่างเนาะมาเบิงกันเลย เรื่องการตะลกและการดราม่าเนาะเคยเขาเคยเรียนเฟซบุ๊กบอเนาะเคยเรียนเฟซบุ๊กบอแล้วเขาโพสอะไรไปที่ที่แบบเขเห็นอะไรที่มันตะลกตลกน,นิดนึงเขาก็อยากจะหยุดเบิ่งเงนบออย่างเช่นเป็นข่าวดราม่าดาราออย่างต่างๆเขกา,าก็อยากจะหยุดเบิ่งเงนบอเนาะนั่นแหละก็คือมันต้องสร้างว่ามันจะโพสตั้งแต่สินค้าหลาหนาทำลายของเขาเนาะเขาต้องมีหลากหลายที่เขามาผป,ปน,น้ำอยู่ในเฟซบุ๊กเขาเนาะในเฟซบุ๊กเขาให้คือกับเขาเบิ่งซองโทร,รทรัศน์สมมติว่าถ้าโทรทัศน์หน่วยนี้ มันบ่มีช่องอื่นเลยมันมีตั้งแต่กีฬาซื้อโทรทัศน์หน่วยนึงมาแล้วมีแต่ช่องเดียวเบิ่งแต่กีฬากีฬากีฬาเฮาเป็นคนนึงที่มักกีฬาถ้าถามว่าเฮาสิเกิดความเบื่อเบื่อแน่นอนเนาะโทรทัศน์หน่วยเดียวเบิ่งได้ตั้งแต่กีฬาเตยบานเตยบ้านอย่างนี้โบมีกีฬาอื่นเลยเนาะเฮาก็บ่อยากจะเบิ่งเนี่ยบางทั้งที่เฮาเป็นคนนึงที่มักเตยบานแต่เฮากับมีโอกาสที่มันจะเบื่อนะมันบ่แต่ว่าถ้าโทรทัศน์หน่วยนั้นมันสามารถเบิ่งได้หลายๆช่องมีหนังมีเพลงมีกีีีีีฬาาาาามมมมสรรคคดดเเเเกกกกโโชว์์ยยััังงงต่่่่ๆฮะอออจปิิททศนนนนนบบแ้ื หน้าไทาม์ไลน์ของเขาให้มันมีหลากหลายฉะนั้นเขาต้องหูววันในกลุ่มเพื่อนของเขาในเฟซบุ๊กของเขาหันอันใดที่เขามาักมักมีส่วนห่วหลายในสุดแล้วก็อันใดที่เป็นกระแสในปัจจุบันในพยายามแชร์ขึ้นมาหน้าไทาม์ไลน์ตัวเองนำเนาะพยายามสร้างสร้างให้ใหคนติดตามตัวเองนำาคุณประโยชน์ที่สองก็คือการให้ข้อมูลและความู้นั่นเองเนาะการให้และข้อมูลและความู้อย่างเช่นเขาขายอีหยังเนาะหรือเขาหู้ข้อมูลอะไรเขาต้องออกมาเว่าให้กับคนเห็นวิธี อย่างเช่นคือถ้าเขาขายสินค้าอาหารเสริมเนาะทางออนไลน์เขาก็ต้องมาบอกว่าลูกค้าวิธีการจะสร้างซื้ออาหารเสริมทางออนไลน์เขาต้องห่วแน่ๆนเนาะเขาต้องสังเกตแน่แน่อย่างเช่นคือถ้าอยากจะซื้อสินค้าอาหารเสริมมันต้องห่วสินค้าอาหารเสริมนั้นบริษัทไ้นนำเข้ามาผ่านอยงเรวหรบเนาะมีคนกิ่นแล้วมีมีอย่คนกินแล้วดีแทบบมีรีวิวลูกค้าบอ่นี่คือเขาต้องห่้เขาต้องมาบอกให้กับลูกค้าห่้นำเนาะเป็นการให้ข้อมูลที่ดีกับลูกค้า และการต่อมาวิธีกิ่นสินค้าวิธีนํำใสสินค้าอย่างต่างๆเขาต้องมาบอกมาเว่าให้กับกลุ่มลูกค้าให้กับกลุ่มคนที่บันได้กิน่นคนบันได้หู้เนาะบางคนเขาก็อยากจะหู้เป็นวฟมหู้เขาจะเบิองว่าเอ้ยเฟซบุ๊กเขามีสาระเนาะมีวฟมหู้ดีๆเขาก็จะติดตามเขาหลายึ้นหลายๆคนติดตามอย่างเซีนวาถ้ามีหลายคนมาติดตามเนาะเฟซบุ๊กก็จะน้ำไปเสนอเนาะ นำเสนอสังเกตบอกโพ์ใดโพ์ใดที่ที่มีคนมีส่วนรวมหลายมันจะมีคนแช์หลายขึ้นแช์หลายหลายหลายขึ้นเนาะเพราะว่าเป็นอย่างจะมีคนแชรหลายขึ้นมีอย่างคนหลายเห็นเฟซบุ๊กมันเอาไปนำเสนอให้กับกลุ่มคนเห็นหลายขึ้นเนาะเพราะว่ามันมันจะสังเกตได้ว่าไอ้โพ์นั้นเนาะเป็นสิ่งที่คนอยากจะเห็นมันเลยเอาไปนำเสนอให้กับหลายหลายคนเห็นต่อมาก็คือวิธีการถ้าขายสินค้าหารเสรืมอมากต้องว่าวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองเนาะต้องหินองไดกินยิ่งใด เปลี่ยนพฤติกรรมเนื้อใดกินอย่างเช่นท่าขายสินค้าเกี่ยวกับครัวเหือนอย่างต่างๆเครื่องอุปกรณ์ใส่ใจต่างต่างเนาะเขาก็ต้องมาแนะนาเขาว่าวิธีบํารุงรักษาเนาะเครื่องมืออีกอย่างต่างๆเขาก็ต้องมาบอกเขาอย่างเช่นขายครีมเนาะเขาต้องบอกว่าวิธีทาครีมวิธีล้างหน้าขายเครื่องสำอางเนาะอย่างต่างๆแล้วก็วิธีดูแลผิวพรรณตัวเองอีกอย่างต่างๆคือต้องมาบอกเทคนิคให้กับลูกค้านะเนาะต้องมาบอกเทคนิคให้กับลูกค้าแล้วก็วิธีพักผ่อนอย่างเช่น พักพรให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงเน้อเฮ็ดให้ผิวพรรณตัวเองดีขึ้นแล้วจากนั้นเวลาที่เติมเครื่องสมองเข้าไปมันก็จะอยู่ดนมันก็จะติดทนนานอย่างซี้เนาะอันนั้นเป็นการให้ข้อมูลเนาะการให้ข้อร์โมนนี่ครับลูกค้าของเราเนาะสต่ที่สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากจะแนะนำสิ่งหนึ่งคือคือนี่คือเลยนี่เนาะสบายดีอันนี้คือเป็นพิมพ์รีพายเนาะพิมพ์รีพายกันมาหลายๆคนกันอาจจะฮูดีเนาะเป็นวันเป็นเจ้าแม่ออนไลน์เลยทุกมือนี้เนาะเป็นวันหลายๆคนที่ขายออนไลน์ เป็นคนข้าพเจ้ามีโอกาสที่ดียได้ติดตามเนาะพิมพ์ลีพายไล่สดแต่ละเครือเอาาิออน้นว่า20,000กว่าคน30,000คน40,000คนที่เข้าบางเครือเป็นแสนคนเนาะฉะนั้นมื้อน,นั้นติดตามไปเบิง่งไอ้ตอนช่วงที่พิมพ์ลีพายไล่สดเนาะมี2 26,000คนเอิ้นว่า26,000คนเนาะแต่ซื่อบ่ว่าตอนนั้นมีอยู่400,000 400,000กว่าคอมเมนต์ที่ข้าพเจ้าเบิง่งแล้วมันประมาณอยู่ติหนนี่แหละประมาณ1:00นงงกลางคืนแต่ขา้าพเจ้าอกก่อนแต่ขา้าพเจ้าซื่อว่าหลังที่พิมพ์ลีพาย โจไลฟ์สดประมาณอยู่หาแสนเมนแน่นอนเนาะหาแสนคอมเมนต์แน่นอนฉะนั้นห้าแผน CF แน่นอนห้าแสน CF นั้น CF หนึ่งประมาณอยู่สองสองอันหรือสามอันเนะาะเซเลียเบสเซนเลยมันมีห้าอันหกอันก็นมีสิบอันก็นมีแต่เซเลียไปแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง CF ต่อสามซินต่อสามอันเนาะเราเมือ่อสามอันไปคูณ c ไปคูณหาแสน 4, 5, กระตึกอยู่ล้านห้า ล้านหาดทาพิมพ์ริพายมีกำไรจากสินค้าการขายสินค้า1อันอันอนึงต่อ1บาทเนาะคิดเบิ่งว่า1อันต่อ1บาทแล้วบบดนี้มีเราได้ขายได้อยู่1นึ่งล้านหาแสนอันเราก็ได้1นึ่งล้านหาแสนบาทลองคิดเบิ่งเนาะไลฟ์สดเทื่อนึงแล้วมีไรายได้1นึ่งล้านหาแสนบาทลองคิดเบดิ่งทุกคนเนาะถ้าเป็นอยู่แล,ล,ล้วว่าเรารวยบ่รวยบ่จําเป็นต้องไลฟ์สดทีนึงล้านไลฟ์สดทีนึงมีไรายได้กําไร10,000บาทนี่เฮาก็รวยแล้วแม่นบ่เนาะนั่นแหละ10,000บาทนี่เฮาก็รวยแล้วฉะนั้น อยากให้ว่าเป็นอย่างพิมพลพายยังได้ใครดีพิมพ์ิวพายสร้างให้คนติดตามสร้างตัวตนของตัวเองทโลกออนไลน์ได้ดีและเห็นใน้คนติดตามแล้วคนที่ติดตามพิมพ์รีพายเป็นคนที่หักและกระซืนชอบกับพิมรีพายเนาะซื่นชอบกับพิมพ์รทาพิมลพายขายสินค้าอยยังก็ได้ใครดีสินค้าที่พิมพรีพายเอามาขายบ่ลเป็นสินค้าที่พิเศษวิโสอีย่างเลยเป็นสินค้าที่ขายบอาจะเป็นอยู่ไอโลตาร์อีกย่างต่างๆมีวางขายตามท้องตลาดเลยเนาะน้ำพริกเขาอย่างเี้เนาะน้ำ น้ำบิ๊กเผาน้ำซิ่วอย่างต่างนี่บมดเลยฉะนั้นจึงบอกว่าน้ำป่าพ็มบีบายก็ขายเนาะฉะนั้นฉันจงบอกว่าคนที่ซื้อสินค้าน้ำบิีบายบบได้ซื้อเพาะสินค้าคนที่ซื้อสินค้าจากพิมพีพายเป็นคนที่หมักแมค้าหักแมค้าซื้อซอบแมค้าอยากจะ s วยเหลือแมค้าฉะนั้นมือนี้เขาอยากจะขายสินค้าให้ดีเขาต้องสร้างไอ้คนหักเขาก่อนเนาะเขาต้องสร้างไอ้คนหักเขาก่อนในมือนี้แล้วเมื่อน่ะเขาถึงจะมีเขาถึงจะได้ขายดีเนาะสร้างไอ้คนที่ตามสร้างไอ้เอฟซีเขาหลายๆ สร้างตัวต,วตวนของเขาทั้งโลกออนไลน์ให้ได้กูเนาะแล้วนันคนจะมีส่วนห่วมกับโพจนเขาเมื่อคนมีส่วนห่วมกับโพนของเขาแล้วเสื้บอกว่าเฟซบุ๊กเขาจะบูถืกปิดกั้นการมองเห็นแน่นอนไปตลอดชีวิตเลยเนาะสำหรับมือนี้ข่าพเจ้ากับมีเทคนิคดีๆเนาะประมาณนี้ทีที่จะมาเอ,อ็นว่าเบ้าให้กับทุกคนเนาะสำหรับคนใดที่แบบว่าคลิปนี้เนาะมีกลมหูมสาระดีๆเนาะก็สามารถเอ,อ็นว่าติดตามเนาะกดติดตาม ไอ้ซ่อง y t u t u เนาะหรือไปกดติดตามทาง f a c e b o o k ก็ได้นะเนาะเอิ้นว่าจะมีข้อมูลดีๆมาให้เนาะเป็นกด u นะับ c r คร e เนาะกดกระดิ่งเพื่อติดตามเนาะเขาจะจะได้ส่งวิดีโอดีๆไปหาท่านโดยตรงเลยเนาะสำหรับวันนี้ขอหยุดไลฟ์สดไปเพียงสามีเนาะสบายดี